สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องแม่น้องทะเลคุณแม่มือใหม่นะคะ วันนี้จะมาเสนอเมนู ข้าวตุ๋นคีนัวนะคะ อันนี้คือผักปวยเล้งหรือว่าบางคนเรียกผักโขมนะคะ อันนี้จะเป็นเมนูเสริมธาตุเหล็กนะคะ ให้สำหรับน้องที่ถ่ายยาก แล้วก็พระเอกของเราก็คือควีนัว3สีนะคะ ตัวนี้จะมีโปรตีนสูง แล้วก็แคลเซียมนะคะ ก็จะช่วยเรื่องขับถ่ายได้อย่างดีเลย มาดูส่วนประกอบเพิ่มเติมกันนะคะ ข้าวค่ะ แม่ใช้ข้าวหอมมะลินะคะ แล้วก็จะใส่ตับไก่เข้าไปด้วยนะคะ จะเสริมธาตุเหล็ก ให้น้องได้ด้วย มะเขือเทศค่ะ หอมหัวใหญ่ค่ะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องดับคาวนะคะ ดับคาวตับได้ดีเลย แล้วก็แครอทค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากนำควีนัวมาล้างนะคะ แม่จะล้างใส่ตะแกรงนะ สัก 2-3 น้ำก็ได้นะคะ ใครจะใช้เป็นควีนัวสีเดียวก็ได้นะคะ นี่แม่ใช้เป็นควีนัว3สี ทีนี้ก็มาล้างผักนะคะ แม่จะใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยเป็นน้ำยาล้างผัก ใครมีเบกกิ้งโซดาก็ใส่เบกกิ้งโซดาก็ได้นะคะ แช่ผักไว้ ปวยเล้งนี่เด็ดเอาเฉพาะใบนะคะ แล้วช่วยเรื่องขับถ่ายด้วยนะคะ สำหรับน้องคนไหนที่ท้องผูกแนะนำเลย ตอนนี้จะเป็นเหมือนอาหารจอมพลังนะคะ เหมาะสำหรับเด็ก วิธีการล้างตับนะคะ แม่ก็จะใส่นมสดเข้าไปนะคะ เป็นนมที่แม่ปั๊มหรือว่าจะเป็นนมที่น้องทานก็ได้นะคะ แล้วก็คลุกไว้ แช่ไว้สัก 10-15 นาทีนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาด ตัวนี้จะช่วยดับกลิ่นคาวได้อีกทางหนึ่งนะ เผื่อน้องบางคนไม่ค่อยชอบกินตับเท่าไหร่นะคะ แม่หมักไว้แล้วก็ล้างได้ ค่ะ เริ่มจากพระเอกของเรานะคะ ปวยเล้งค่ะ ก็นำมาหั่นนะคะ ดับกลิ่นคาวตับได้นะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มความหวานของข้าวของเราด้วย ใส่ในน้ำซุปก็เพิ่มความหอมหวานของน้ำซุปได้ด้วยนะคะ หอมหัวใหญ่ ค่ะ ตั้งเตาได้เลยจ้า ตั้งเตานะคะ แล้วก็ใส่น้ำซุปของเราลงไป ตั้งเตาแล้วก็ละลายน้ำซุปของเราลงไปนะคะ วันนี้ใช้น้ำซุปผักค่ะ ก็รอให้น้ำซุปละลาย น้ำซุปละลายแล้วก็ใส่ผักของเราลงไปตุ๋นนะคะ ใส่ข้าวกับคีนัวลงไปตุ๋นพร้อมกันนะคะ แล้วก็ใส่ตับลงไปนะคะ ค่ะ ตุ๋นต่อค่ะ ค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ตุ๋นเข้าด้วยกันเรียบร้อยแล้ว คีนัวของเรานะคะ มันก็จะแตกเม็ดในลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวแม่จะให้ดู แม่จะใส่คีนัวกับข้าวหอมมะลิปริมาณ เท่าๆกันนะคะ ถ้าอยากใส่มากใส่น้อยตามสะดวกได้เลยเนาะ เม็ดมันจะเป็นใสๆแบบนี้นะคะ สีขาวจะสุกง่ายกว่าสีน้ำตาลนะคะ ถ้าเป็นน้ำตาลกับสีแดงๆ สีดำกับสีแดง อันนี้จะถือว่าสุกแล้วนะคะ เราก็จะได้ข้าวตุ๋นคีนัวมาแล้วนะคะ ก็มาทำการบดกันเลยนะ นี้แม่ใช้อุปกรณ์เป็นตะแกรงบดละเอียดนะคะ น้องคนไหนที่ 7-8 เดือนแล้วนะคะ ก็ อาจจะหยาบบดหยาบๆหน่อยก็ได้นะคะ แล้วแต่น้องๆจะทานแบบไหนเลย ของแม่จะบดละเอียดหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องก็เพิ่ง7 เดือนเนาะ บดแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ อันนี้คือ ที่เหลือที่แม่บดไว้ทำสต๊อกเนาะ แม่ก็จะนำมาใส่บล็อกฟิตกันนะคะ เป็นบล็อกซิลิโคนแบบนี้ ก็ตักใส่กันเลย ตักใส่ตามปริมาณที่น้องทานก็ได้นะคะ 1 หลุม 1 ก้อนก็ 4-5 ช้อนโต๊ะสำหรับ เด็ก 6-7 เดือนนะคะ อันนี้แล้วแต่น้องนะว่าน้องทาน เยอะหรือว่าทาน น้อยนะคะ นี่แม่ก็กะกะเอาได้ ค่ะทีนี้ก็ปิดฝาให้สนิทนะคะ แล้วก็เอาไปแช่ช่องฟรีซได้เลย ปิดให้สนิทนะคะ เพราะว่าใน ตู้เย็นของเรา ตู้ฟรีซของเราอาจจะมีเชื้อโรค ได้นะคะ ก็ ปิดให้แน่นแล้วก็นำไปแช่ฟรีซเชื้อโรคจะได้ไม่เข้า นะ 6-8 ชั่วโมงก็แข็งตัวแล้วนะคะ แล้วก็แกะใส่เป็น พวกถุงซิลิโคนถุงซิปล็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจะเป็นถุงใส่นมก็ได้ อยู่ได้1 เดือนขึ้นไปเลยค่ะ อาจจะ2 เดือนก็ได้เนาะ แต่ว่าแม่จะทำแค่1 อาทิตย์เท่านั้นนะคะ แล้วก็ให้น้องกินแค่1 อาทิตย์ เพื่อความสดใหม่เนาะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับข้าวตุ๋นควีนัว ผักโขมหรือว่าผักปวยเล้งของเราเองนะคะ เสริมธาตุเหล็กฟอสฟอรัส แล้วก็ช่วยเรื่องขับถ่ายเป็นอย่างดีเลยค่ะ ควีนัวของเรานะคะ ก็จะมีใยอาหารเยอะ แล้วก็มีธาตุเหล็กสูงด้วย ใครจะใช้เป็นควีนัวสีเดียว3 สีก็ได้นะคะ เป็นอาหารที่มีคุณประโยชน์เยอะเลยค่ะ วันนี้แม่จะเสิร์ฟ คู่กับงาม่อนนะคะ จะเป็นงาม่อนแบบนี้เนาะ แล้วก็จะโรยหน้าให้น้อง ตัวนี้ก็จะมีโอเมก้า369ด้วย จะช่วยบำรุงสมองบำรุงประสาทของน้องนะคะ ค่ะ ก็จะโรยหน้าด้วยงาม่อนลงไปเลยนะคะ จะช่วยเพิ่มกลิ่นหอมให้อาหารด้วยนะคะ งาม่อน เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแม่น้องทะเลคุณแม่มือใหม่นะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หน่อยนะคะ ยังไงแม่จะมีคลิปดีๆมาฝากอีกครั้งค่ะ ขอบคุณมากค่ะ